สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ เข้าสู่channel ของคุณครูอาสติดนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เพราะสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะใช่ไหมฮะระบบสืบพันธุ์เพศหญิงจำได้ไหมมีอะไรบ้างก็ถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับ ก็ไปหมั่นทบทวนนะครับหรือถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหน อยากให้คุณครูอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ส่วนในสัปดาห์นี้อย่างที่ภาพหน้าปกอยู่เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราจะพูดถึงเรื่องของอะไร เราจะพูดถึงเรื่องของอวัยวะหรือระบบสืบพันธุ์เพศชายนั่นเอง เห็นสัปดาห์ที่แล้วแล้วใช่ไหมครับว่าเรื่องเพศหญิงเป็นยังไง วันนี้ระบบสืบพันธุ์เพศชายเนี่ยเราจะมาเรียนให้ลึกซึ้งเลยทีเดียวเนาะ นะครับ ระบบสืบพันธุ์เพศชายเนี่ยอย่างที่นักเรียนทุกคนรู้ๆกันอยู่นะครับ พอแบบสิ่งที่เราเห็นอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ องคชาตใช่ป่ะ แล้วก็ไอ้ที่ห้อยอยู่2อันเนี่ย ลูกตุ้มนี่คือเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ไข่แล้วนะเขาไม่เรียกไข่แล้วนะเขาเรียกว่า อันอะไร อัณฑะนั่นเองนะครับ พอแค่นี้ไว้ก่อน ถ้าอยากรู้อะไรมากกว่านี้นะครับ เราเข้าสู่ในเนื้อหารายวิชากันเลยครับ พร้อมแล้วไปเลย ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมารู้จัก อวัยวะเพศชายก่อนเนาะว่าภายนอกเนี่ยเวลาที่แบบ เราแบบถอดกางเกงออกมาเนี่ยเราเห็นเลยภายนอกคืออะไร อย่างแรกที่เราจะเห็นก่อนที่ จะเห็นอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายเราก็จะเห็นขนที่มันปกปิดอยู่ตรงหัวหน่าวหัวเนินหัวหน่าว อันนี้สัปดาห์ที่แล้วครูสอนไปแล้ว ขนนี้เรียกว่าอะไร พิวอะไรครับ pubic hair นั่นเองเนาะ pubic hair เนี่ยช่วยอะไร ช่วยในการปกปิดลดการเสียดสีในขณะมีเพศสัมพันธ์อะไรพวกเนี้ยใช่ไหมครับ ยังจำกันได้ไหม นั่นคือหน้าที่ของ pubic hair อ่ะมาดูระบบสืบพันธุ์เพศชายเนี่ย อย่างที่เราเห็นภาพด้านบนไหมฮะ ภาพด้านบนนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็น รูปภาพของอวัยวะเพศชายนะครับผม ก็จะประกอบไปด้วยองคชาต องคชาตเนี่ยก็จะเป็นบริเวณเขาเรียกว่าอะไร แท่งๆที่ออกมาเป็นงวงออกมาอย่างเงี้ย อันนั้นคือเขาเรียกอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชาย ส่วนที่ห้อยๆ2อันเนี่ยเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า อัณฑะ นั่นเอง อันนี้คือจะเป็นภายนอกที่เราเห็นของเพศชายเนาะ ก็จะมีประมาณเท่านี้ ส่วนนักเรียนสังเกต ตรงปลายองคชาตไหม ตรงปลายองคชาตตรงที่สีชมพูด้านบนเห็นไหม ตรงปลายองคชาตเนี่ยจะเป็นจุดที่ sensitive ของเพศชาย มันจะเหมือนกับจุดที่ sensitive ของผู้หญิง หรือที่ไวต่อความรู้สึกนั่นคือจุดไหนของผู้หญิง จุดไหน ตรง clitoris นั่นเอง มันจะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าจุด clitoris ของผู้หญิงคือตรงปุ่มด้านบน ตรงปลายองคชาตนี้ก็จะเปรียบเสมือนตรงคริสตอริสของผู้ชายเหมือนกันนะครับ จะเป็นจุดที่ sensitive นั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งคือลักษณะก็จะมี2แบบ2แบบของผู้ชายก็คือแบบที่ปลายเปิดกับปลายยังไม่เปิด นักเรียนปลายเปิดกับปลายไม่เปิดคือยังไง ปลายเปิดคือ ตรงหนังบริเวณองคชาต มันก็จะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรมันเปิดออกมาก็คือมันจะเป็นหนังรูดใช่ป่ะปกติสำหรับคนที่ยังปลายไม่เปิดหนังตรงเนี้ยมันก็จะหุ้มมันก็จะปิดตรงบริเวณสีชมพูด้านบนเห็นไหมตรงที่ปลายองคชาตไว้แต่ในรูปเนี่ยก็คือเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดได้ก็คือจะเป็นลักษณะของ มันเปิดออกมาแบบนี้ก็จะเห็นตรงสีชมพูหรือตรงปลายองคชาตได้ชัดเจนอันนี้คือลักษณะของอวัยวะเพศชายที่เป็นปลายเปิดเนาะ ต่อไปเราจะไปดูภายในกันเลยครับผมไปเลย ทีนี้สำหรับภายในของ ระบบสืบพันธุ์เพศชายเราไปเริ่มจากภาพด้านบนนี้ก่อนเลยนะครับภาพด้านบนเนี้ยก็จะเป็นก้อนๆเนี่ยเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรครับ อัณฑะนั่นเองอัณฑะเนี่ยก็จะมีก้อนตรงกลางใช่ปะเห็นตรงบริเวณเป็นหยักๆไหม ตรงนั้นคือข้างในอัณฑะตรงเนี้ยก็จะเป็นทำหน้าที่ในการผลิตอสุจิ ผลิตอสุจิแล้วก็จะมาเก็บไว้ตรงบริเวณ ด้านบนเห็นตรงที่เป็นตรงนี้ไหมที่เป็นยึกยือและเส้นยาวๆตรงเนี้ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกหลอดอสุจิหลอดอสุจิพวกนี้พอมันผลิตเสร็จแล้วมันก็จะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงเก็บไว้เสร็จแล้วทีนี้มันก็จะต่อไปไหนต่อไปที่ไหนครับ ที่ไหนท่อน้ำอสุจิด้านบนคือ ต้องจำก่อนเลยว่าลักษณะของมันเนี่ยก็จะมี หลายต่อมหลายท่อมากพอมันผลิตเสร็จแล้วมันก็เอาไปขึ้นไปเก็บไว้แล้วก็จะมีผสมพวกต่อมน้ำเมือกน้ำอะไรพวกเนี้ย เพื่อมาเลี้ยงดู อสุจิที่มันกำลังที่จะพร้อมที่จะออกไปสู่ข้างนอกใช่ปะพอมันขึ้นไปเสร็จแล้วมันก็ไปพักไว้พอไปพักไว้แล้วเป็นยังไง พอมันรอถ้ามันไม่เกิด มีสิ่งเร้าหรือสิ่งยั่วยุมาแบบมาเร้าอารมณ์มันเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนั้นจนกว่ามันจะเต็มพอมันเต็มมันก็จะเกิดอาการที่ ล้นออกมาล้นออกมาทางไหนนักเรียนดูก่อนนะครับว่า จากท่ออสุจิเนี่ย ท่อ น้ำเลี้ยงพวกเนี้ยหลอดเลี้ยงอสุจิพวกเนี้ยพอมันออกจากอสุจิไปใช่ไหมมันจะไปต่อกับท่อ ปัสสาวะ ถึงบอกว่าผู้ชายจะมี1ท่อ1รูผู้หญิงจะมี2คือรูฉี่แล้วก็ช่องคลอดจำได้ใช่ไหมพออันนี้ของผู้ชายนะมันลงไปเชื่อมต่อกับตรงบริเวณท่อปัสสาวะ ท่อปัสสาวะของเราเนี่ยเวลามันมีปัสสาวะมามันจะมีสภาพเป็นกรดเป็นเบสต่างๆใช่ไหมซึ่งทำให้ อสุจิเกิดอาจจะตายได้อะไรเงี้ย พอมันมาใช้ท่อเดียวกันมันก็เลยต้องมีน้ำแบบน้ำเมือกพวกนี้มาล้างท่อก่อนเวลาที่จะมีเพศสัมพันธ์อันนี้มันก็จะเกิดเป็นน้ำใสๆออกมาเพื่อล้างท่อน้ำนั้นก็จะเป็นน้ำพวกน้ำซีเมนต์ต่างๆเนาะเก็ตปะ นะครับทีนี้พอเราพูดถึงการฝันเปียกการฝันเปียกเนี่ยจะเป็นลักษณะของ ผู้ชายที่ ไม่ได้แบบมีการกระตุ้นตัวเองหรือแบบเรียกว่าช่วยตัวเอง masturbation พวกเนี้ยไม่มีการแบบช่วยตัวเองแล้วพอน้ำมันเต็มหลอดเต็มท่อแล้วพวกเนี้ยมันก็จะล้นทะลักออกมาเป็นอาการฝันเปียกที่เราเห็นลักษณะของการฝันเปียกจะเป็นน้ำใสๆเป็นเหมือนเมือกๆเหมือนเราฉี่ราดบนที่นอนอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับมันคืออาการที่พร้อมที่บอกเราว่าเราอยู่ในวัยเจริญพันธุ์แล้วเราพร้อมที่จะ เป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ย พวกเราเนี่ยก็คงแบบผ่านมาแล้วเนาะพวกเราก็ม.6 แล้วเนาะคงจะแบบผ่านในช่วงนั้นมาแล้วเนาะแต่ก็ต้อง ควบคุมตัวเองเพราะเรื่องเนี้ยเรื่องของอารมณ์ทางเพศเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มันสามารถ สิ่งเร้ามันเกิดยั่วยุได้ตลอดเวลาเราก็ต้องข่มใจตัวเองเนาะข่มใจตัวเองทำในสิ่งที่ถูกต้อง ต่อมาเรามาเข้าต่อกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนักเรียนเห็นตรง เขาเรียกว่าอะไร ด้านภาพที่อยู่ด้านบนอีกอันนึงไหมที่เป็นรูปขององคชาตองคชาตเราจะพูดถึงการแข็งตัวของมัน การแข็งตัวของมันนักเรียนเห็นหลอดใหญ่ๆสองข้างที่อยู่ในองคชาตนั้นไหม หลอดเนี้ยจะมีลักษณะเป็นเหมือนฟองน้ำฟองน้ำที่แบบ เคยเห็นฟองน้ำใช่ป่ะมันนิ่มขึ้นได้หลอดเนี้ยการที่อวัยวะเพศชายแข็งตัวเนี่ยมันเกิดจากเส้นเลือดเลือดมันเข้ามาไหลเข้ามาตรงบริเวณเนี้ยมันก็เลยทำให้อวัยวะเพศชายเราเนี่ยแข็งตัวได้ ถ้ามันเกี่ยวกับหลอดเลือดเนี่ยแสดงว่าอวัยวะเพศชายเนี่ยแล้วมันสามารถแบบแข็งหรือแข็งตัวได้ตามธรรมชาติแบบปึ้งขึ้นมาอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้เนาะมันจะขึ้นตามจังหวะการเต้นของหัวใจไม่สามารถปึ้งขึ้นมาแต่มันค่อยตึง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 ขึ้นมาแบบเนี้ย เป็นลักษณะของการเริ่มการแข็งตัวเนาะฟืบขึ้นมา ทีนี้พอมาดูระบบของมันเสร็จแล้วใช่ไหมระบบสืบพันธุ์เพศชายพวกเนี้ย เวลามันผลิตเสร็จแล้วผลิตอสุจิเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะปล่อยขึ้นมาเก็บไว้ตรงพวกเนี้ย เก็บไว้ตรงท่อน้ำอสุจิพวกเนี้ย แล้วก็จะมีพวกท่อขับ พวกต่างๆออกมาก็จะมีตรงต่อม น้ำหล่อลื่นต่อมลูกหมากต่อมคาวเปอร์พวกเนี้ย ก็จะช่วยในการหล่อเลี้ยงพอมันออกมาเสร็จแล้วปื๊ดออกมาข้างนอกก็จะเป็นลักษณะของน้ำอสุจิที่ออกมาเนาะเก็ตไหม อันนี้เป็นคร่าวๆไม่ลึกมาก นักเรียนสังเกตไหมว่าถุงอัณฑะที่มันห้อยๆลงมาของผู้ชายเนี่ย มันมีไว้ทำอะไร จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นลักษณะของการปรับสมดุลอุณหภูมิ สังเกตไหมเวลาเราหนาวอะไรเงี้ย เวลาเราหนาวมันลักษณะพวกนี้จะเป็นยังไง มันจะหดขึ้นไปใช่ปะลักษณะของอัณฑะเอ้ยถุงอัณฑะของเราเนี่ยมันจะหดขึ้นไปรัดไว้ เพื่อรักษาอุณหภูมิให้กับอสุจิของเรา เก็ตไหมแต่ถ้าวันไหนมันร้อน มันร้อนอากาศร้อนมาก มันก็จะคลายถุงอัณฑะนี้เราก็จะห้อยลงมาตรงเตงตรงเตงอะไรพวกเนี้ย เก็ตไหม นั่นแหละครับ นี่คือจะเป็นลักษณะในการระบบสืบพันธุ์ของเพศชาย ไม่ยากไม่ซับซ้อน มันใช้ท่อเดียวกันกับท่อปัสสาวะ คือยูริทาของเรานั่นเองเนาะ พวกนี้ก็จะทำหน้าที่ในการที่จะสร้างเกี่ยวกับสมดุลในร่างกายของเรา พวกต่อมลูกหมากต่อมคาวเปอร์ พวกนี้มันก็ช่วยในกับการรักษาการสร้างสารหล่อลื่นสร้างอาหารพวกนี้ให้กับ อสุจิของเรานั่นเองเนาะ ไปต่อไปเลยนะครับนะครับผมทีนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอสุจิกันบ้างเนาะ อสุจิเนี่ยเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายใช่ไหม ลักษณะภายนอกของอสุจิที่เราเห็นก็จะเป็นเหมือนน้ำมูกอย่างเงี้ยน้ำมูกใสๆขุ่นๆจะมีลักษณะส่วนที่ขาวขุ่นแล้วก็ส่วนที่ใส ส่วนที่ใสๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพวกน้ำหล่อเลี้ยงน้ำหล่อลื่นพวกซีเมนต์ต่างๆส่วนขาวๆขุ่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกที่มีตัวอสุจิอาศัยอยู่ก็จะมีพวกน้ำตาลต่างๆที่เป็นอาหารแหล่งพลังงานของอสุจินั่นเองเรา มาดูรูปของอสุจิอสุจิเนี่ยจะมี3ส่วนด้วยกันส่วนที่เรียกว่า head ก็คือส่วนที่เป็นกระสวยด้านบนเห็นปะ head body ก็คือจะเป็นตรงกลางส่วนหางก็คือเป็นตรงที่เอาไว้ว่ายน้ำเป็น flagella ต่างๆพวกนี้ไว้ว่ายน้ำเป็น tail เนาะเป็นหางของมัน อันนี้มาดูภาพของจริงกันว่าเวลาที่เราเอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์มันจะเป็นยังไงก็จะเป็นเหมือนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวแมงง่องแง่งอ่ะลูก <laughs> ที่มันว่ายอยู่พวกเนี้ยพอมันว่ายเสร็จแล้วมันก็จะว่ายเข้าไปหาไข่นั่นเองมันก็จะไม่รู้นะไม่มีใครรู้การที่เราจะเป็น เกิดมาเป็นคนได้เนี่ยเราคือตัวอสุจิที่แข็งแรงที่สุดของคุณพ่อแล้วนะคืออสุจิเข้าคิดสภาพดูนะว่าเราเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ย เราต้องเจอกับสภาพเป็นกรดเป็นเบสของทางช่องคลอดอีกสิ่งต่างๆมากมายที่ทำร้ายตัวอสุจิพวกนี้แล้วมันต้องตัดสินใจอีกประมาณ 50% นะ 50-50 ว่าจะไปซ้ายหรือขวาเพราะเราไม่สามารถรู้ได้ใช่ไหมว่าเดือนนี้ ไข่จะสุกทางด้านไหนไข่ของเพศหญิงอ่ะจะสุกทางด้านซ้ายหรือด้านขวาเราต้องเสี่ยงดวงแล้วก็จะแบ่งเป็น2ข้างข้างนี้ถ้าไปไม่เจอก็จะตายแต่ถ้าข้างนี้ไปก็จะเป็น สิ่งเพียงตัวเดียวที่ว่ายเร็วที่สุด พอตัวที่ว่ายเร็วที่สุดสมมติอันนี้เป็นไข่นะเนี่ยเป็นไข่เนาะเป็นไข่อันนี้เป็นอสุจิว่ายมา พออสุจิตัวใดตัวหนึ่งที่เข้าไปในไข่ได้ปั๊บปุ๊บเอาหัวเข้าไปเสร็จแล้วมันจะสลัดหางออกไป แล้วตัวไข่ตัวนี้ก็จะแข็งปึ๊กอย่างนี้เลย ไม่สามารถให้อสุจิตัวไหนเข้าไปได้อีก ก็จะเป็นตัวเดียวที่เข้าไปได้ก็คือตัวที่แข็งแรงแล้วก็ตัวที่ว่องไวที่สุด เห็นไหมครับ เห็นภาพด้านตรงนี้ไหมก็จะเป็นสีแดงๆเนี่ยก็คือภาพที่อสุจิตัวแรกนั้นเข้าไปปุ๊บ เข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะเอาสารพันธุกรรมต่างๆ DNA พวกนี้เข้าไปตรงส่วนหัว แล้วทีนี้ก็จะ ปิดไว้ ก็ไม่มีตัวไหนเข้าไปได้แล้ว เห็นไหมครับ นี่ก็คือการทำงานของอสุจิต่างๆ ที่มันเข้าไปใน ช่องคลอดของเพศหญิงเนาะ พอเรารู้จักอสุจิแล้ว เราจงภูมิใจในตัวเองว่าเราคืออสุจิของพ่อที่แข็งแรงที่สุดเนาะ นะครับผม ต่อไปเราไปดูสรุปกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะครับ สรุปกันเลยนะครับ ระบบสืบพันธุ์ของเพศชายเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นที่เป็นที่แบ่งคู่แบ่งเนาะก็จะเป็นภายในภายนอกพวกนี้ภายนอกที่เราเห็นก็จะเป็นเกี่ยวกับองคชาตอัณฑะพวกนี้ ที่เราเห็น ส่วนมาภายในก็จะแบ่งออกเป็น2อัน ก็คือแบ่งเป็นท่อ กับแบ่งเป็นต่อม ต่อมก็คือที่บอกไปก็จะมี3ต่อม ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ต่อมลูกหมาก ต่อมคาวเปอร์ พวกนี้ ถ้าเป็นท่อก็จะเป็นท่อหรือหลอดใช้ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นหลอดเก็บอสุจิ ท่อนำอสุจิ หลอดฉีดอสุจิ ท่อปัสสาวะ พวกนี้ ท่อปัสสาวะหรือยูริท่าเนี่ยก็คือเราใช้เหมือนกันเนาะ นี่คือที่พูดมานี่คือเป็นลักษณะภายนอกของเพศชาย มาดูกระบวนการวิธีทำความสะอาดบ้าง การทำความสะอาดของเพศชายเนาะ นักเรียน อันนี้บอกให้เพศผู้หญิงรู้จัก เพศชายก็คงจะรู้จักอยู่แล้ว ลักษณะของมันในการทำความสะอาดเนี่ยก็คือต้องรูดตรงหนังตรงปลายออกมาทำความสะอาดให้มันสะอาด เพราะบางทีเราไม่ได้รูด เวลาเราฉี่มันอาจจะไม่หมักหมมอยู่ตรงนั้นได้เนาะ เราก็ต้องหมั่นดูแลทำความสะอาดให้ดีนะครับผม สำหรับวันนี้มีใครมีข้อสงสัยใดๆไหมครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยใดๆ สามารถที่จะ คอมเมนต์มาถามครูได้ หรือสามารถที่จะ เม้นต์มาทางช่องทางไลน์เพื่อถามเป็นการส่วนตัวได้ว่าอยากรู้ หรือใครอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเพศพวกนี้ก็สามารถที่จะปรึกษาครูได้นะครับผม สำหรับวันนี้ มีใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับ ถ้าไม่มีครูก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ